สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology มาตรวจดวงรายสัปดาห์สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารกันค่ะ รูปไพ่ที่ขึ้นมานะคะสำหรับในสัปดาห์นี้มองว่าจะเป็นสัปดาห์ที่มีความท้าทายนะคะ เพราะว่านะคะไพ่ที่ขึ้นเนี่ยเป็นไพ่ของการต่อสู้นะคะ มีเลขหนึ่งเลขสามเนี่ยนะคะ การต่อสู้เลขแปดเลขศูนย์ราหู อมมฤตยูนะคะ ดาวเสาร์กับเกตเจอกันเนี่ย สามไพ่สามใบข้างบนเนี่ยนะคะมันเป็นดาวบาปเคราะห์นะขึ้นนำหน้าเลยก็ทำให้นะเป็นสัปดาห์ที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคปัญหานะคะ ปัญหามีไว้ให้แก้ให้ลุยนั่นเอง เลยแบบไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นผู้หญิงนะกำลังอาบแสงเลยอะ coming into power นะคะคือเหมือนเขากำลังจะบอกแหละนะคุณกำลังจะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาอะไรอยู่นะในสัปดาห์นี้ ขอให้คุณมั่นใจว่าคุณน่ะมีศักยภาพ คุณมีความสามารถ คุณมีกำลังนะคะ คุณแบบให้มั่นใจอะว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำอะคุณทำได้ แล้วก็เหมือนแบบให้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่จะทำนะคะ คือมันอาจจะเป็นในรูปแบบใหม่ ที่คุณอาจจะไม่เคยแบบทำมาก่อน เช่น บางทีคุณอาจจะแบบเป็นคนนิ่มๆนะคะ เพราะว่ารูปผู้หญิงเนี่ย coming into power แสดงเป็นลักษณะของว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้ชำนาญนะคะ หรือแบบไม่ได้มีอำนาจ คุณอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ แต่คุณไม่ได้มีอำนาจในสิ่งที่คุณกำลังจะเข้าไปไฟไปไปแก้เนี่ยนะคะ เลยเหมือนแบบไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณมั่นใจนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย ถึงแม้คุณไม่เคยทำมาก่อน หรือไม่เคยหือเคยอือ เคยสู้เคยไฟ หรือไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนอ่ะ คุณมีศักยภาพ คุณมีความสามารถ เพราะคุณได้อาบแสงจันทร์แล้วนี่ไง coming into power นะคะ คือมันเหมือนแบบไพ่กำลังจะบอกว่าคุณได้รับเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือคนที่อยู่เบื้องบนน่ะ เขาคอยแบบเป็นเกราะกำบังป้องกันให้กันกับคุณนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอน มีพระพิฆเนศขึ้นด้วยเนี่ย กเนชเนี่ยนะคะ ขึ้นมานะคะ อยู่บนมือนะ มือเนี่ยเหมือนกำลังยกมือขึ้นเลยว่าช่วยด้วย ฉันแบบคือกลุ่มผู้เปราะบางนะ ฉันต้องการหาตัวเลือก ฉันต้องการขอความช่วยเหลือ แล้วไอ้มือที่ช่วยเนี่ยนะ ด้านข้างเนี่ยเป็นรูปกวางนะ กวางเนี่ย being uh, bring a gentle touch คือกวางอ่ะก็เป็นแบบสัตว์ที่ตกใจง่ายอยู่แล้วอ่ะ เป็นอะไรที่ดูแบบสุภาพนุ่มนวล น่ารัก น่าทนุถนอมใช่ไหมคะ แล้วก็ไอ้ด้านขวาของมือเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบรูปต้นกล้าแบบต้นนิดเดียวเล็กนิดเดียวนะคะ แต่รากเนี่ยโอ้โหแบบฝังลงไปลึกเลยอ่ะ เนี่ยเหมือนเป็นการย้ำว่ามันเหมือนคุณกำลังปอดหรือเปล่า คุณกำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า สถานการณ์ที่คับขันในปัจจุบันของคุณน่ะ คุณกลัวไปเองไหม เพราะว่าคุณกำลังขอความช่วยเหลือ แล้วคุณก็ทำตัวว่าคุณเป็นกวางแบบเป็นผู้อ่อนแอ หรือเป็นต้นกล้าที่แบบบอบบางอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่ตัวคุณ จริงๆแล้วตัวคุณเนี่ยคือผู้หญิงที่ coming into power ที่แบบยืนอยู่บนหน้าผานั่นเห็นไหมคะ แล้วก็มีแสงจันทร์สาดลงมา อันนั้นคือตัวตนที่แท้จริงของคุณ แล้วเหมือนพระพิฆเนศเนี่ยก็ยืนยันว่าคุณคือคนนี้นะคะ คุณไม่ใช่ แบบกวางแบบตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ แล้วคุณก็มีศักยภาพคือเหมือนแบบว่าคุณไม่เห็นเหรอว่าศักยภาพของคุณมีขนาดไหน อย่างต้นกล้าเนี่ย ต้นเล็กก็จริงใช่ไหมคะ แต่รากอะดูดิ โอ้โห เหมือนกับว่าเป็นต้นไม้ใหญ่คือรากแก้วยาวมากอะมันเหมือนว่าคุณมีศักยภาพของตัวคุณ เพียงแต่ว่าคุณต้องมั่นใจ มีขึ้นคำว่า self esteem ด้วยนะคะ คือเหมือนคุณต้องมั่นใจว่าคุณทำได้ ถ้าคุณอยากจะลุยนะคะ อยากจะไฟใครนะคะ อยากจะสู้กันกับอะไรอะ คือมันเหมือนบอกอาทิตย์นี้ไม่ต้องปอด คุณได้รับตัวช่วยแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่กับคุณแน่นอน แล้วคุณก็มีของอ่ะ คุณมีของอยู่แล้ว รากแก้วคุณยาวขนาดเนี้ย เพียงแค่ว่าคุณต้องแบบมั่นใจในตัวเองอะ self esteem เนี่ย คือคุณต้องมั่นใจนะคะ แล้วคุณต้องแบบลองเปลี่ยนแบบบุคลิก ความคิดหรือกลุ่มคนนะคะ อะไรที่มันแบบไม่ทำให้เรารู้สึกดีอะ อย่างบางคนแบบอยู่แต่ท่ามกลางกลุ่มคนที่เขาไม่สนับสนุนเราอย่างเงี้ย มันเหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าคนกลุ่มนั้นแบบคุณไม่ควรคบจริงๆ ในช่วงเวลาเนี้ยที่เกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรเยอะแยะต่างๆมากมาย คุณควรจะอยู่กับคนที่เขาแบบช่วยทำให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่คนที่จะมาคอยแบบว่า เอ่อ ขอพึ่งคุณอ่ะ คุณเห็นไอ้นี่ไหมนก นกสีแดงอ่ะ กับ ผู้ชายอ่ะ ที่ขี่หลังนกแล้วก็มีกางร่มใช่ไหม คือนกอ่ะทนฝนได้อยู่แล้ว เขามีปีกที่จะบินไปอยู่แล้ว แต่คุณก็ยังเป็นแบบสุภาพบุรุษเนี่ย ยังไปกางร่มให้นก แต่ว่าตัวเองเนี่ย เออ ไม่มี ไม่มีร่มนะ ไม่มีนะ แล้วก็ไม่มีปีกด้วย ในขณะที่เขาว่ามีปีกที่จะบินไปหลบแบบต้นไม้ไหนก็ได้อะ เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เขาตัวใหญ่กว่าคุณอีก แต่คุณก็แบบมีความเป็นแบบคนชอบดูแลไงนะคะ กลัวคนอื่นเขาจะ เอ่อ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ ทั้งๆที่เราอ่ะจะตกอยู่ไม่ตกแหล่เนี่ย ยัง ยังคิดที่จะช่วยคนอื่นเขา บางทีใจดีไง ใจดี แล้วก็ช่วยคนนั้นคนนี้ แต่พอเราแบบไม่ไหวบ้างยกมือจะขอแบบคนอื่นให้ช่วยอ่ะ มันเหมือนคนอื่นเมินหน้าหนีคุณนะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณไม่ต้องขอให้ใครช่วยก็ได้ ถ้าคุณมั่นใจอ่ะว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันแบบถูกต้อง มันถูกใจเรา มันเป็นไปตามใจเราอ่ะ ขอให้คุณลุกขึ้นมาเนี่ย เป็น coming into power เนี่ย ผู้หญิงที่ยืนอาบแสงอยู่เนี่ย แล้วเชื่อมั่นว่าคุณอ่ะทำได้ด้วยตัวคุณเองไม่ใช่ด้วยคนอื่น แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปโทษคนอื่นด้วยว่าทำไมฉันเคยช่วยเขาแต่เขาไม่เคยช่วยฉัน อ่ะกลายเป็นว่าเราเป็นเหยื่ออีกใช่ไหมคะ ถ้าเราไปโทษคนอื่นคือเราเป็นเหยื่อนะคะ เราไม่ควรโทษคนอื่น แต่ควรจะเอาตัวออกมาจากคนที่มันไม่ใช่ คนที่เป็นพวกเราอะ แล้วแบบลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำสู้ไฟ แล้วให้มั่นใจว่าคุณอะทำได้ เพราะว่าพระพิฆเนศเนี่ยก็อยู่กับคุณ ตอนคุณขอความช่วยเหลือเนี่ยยกมือขึ้นพระพิฆเนศอยู่ข้างบนเลยอะ แล้วข้างพระพิฆเนศเนี่ย begin with faith faith ก็คือความเชื่อ คุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นบางคนอาจจะเฮ้ยเบื่ออยากจะออกจากงาน ออกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกลัวว่าแบบเอ้ยถ้าออกแล้วฉันจะทำได้ไหมในที่ใหม่ ฉันจะเอายังไง แล้วที่บ้านฉันล่ะครอบครัวฉันล่ะจะว่าฉันไหมอะไรเงี้ยมันเหมือน คุณกังวลไปเองอะ แล้วคุณกลัว อันนี้คือเขาบอกว่าให้ลุกออกมาเนี่ยให้ยืนขึ้น coming into power ยืนขึ้นมาสิ ยืนขึ้นมาแล้วต่อสู้แล้วมั่นใจ เพราะคุณมีของนะคะ แล้วก็เนี่ยพระพิฆเนศอยู่ข้างๆ เหมือนเหมือนมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันเนาะ ข้างพระพิฆเนศเนี่ย be beginning innocent fertility growth นะคะ ก็คือเหมือนค่อยๆเติบโตขึ้นใหม่อ่ะ คุณโตได้แน่ๆ คุณเห็นรากแก้วไหม รากแก้วยาวมาก แต่ต้นกล้าคือต้นนิดเดียว เหมือนสิ่งที่คุณกำลังจะทำใหม่เนี่ย มันอาจจะแบบเพิ่งเป็นก้าวแรก แต่มันจะเป็นก้าวที่มั่นคง ก้าวที่แข็งแรงอย่างแน่นอน ใครกำลังจะทำอะไรใหม่เนี่ยนะ แล้วต้องไปสู้ไปไฟอะไรกันกับใครนะคะ ถึงแม้คุณจะต้องสู้แบบกับราหูเห็นไหม ราหูกับมฤตยูหูยักษ์เลยนะนั่นน่ะ ส่วนดาวเสาร์เนี่ยเจ็ดเก้าเนี่ย นก นกนี่เหมือนตัวคุณเลยเนาะ เหมือนกำลังจะบินเนี่ย เจอทั้งแบบว่า เอ่อ ฟ้าผ่าตกใจไหมตกใจสินกตัวเล็กนิดนึง แล้วข้างล่างก็มีแบบพญานาคอะปีนขึ้นมาบนต้นไม้ใหญ่ ทั้งๆที่เราอยู่บนต้นไม้ใหญ่อยู่แล้ว คือเหมือนเราอยู่ในความมั่นคงอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะแบบกำลังจะขายบ้าน หรือกำลังจะเอ่อกิจการไปไม่ไหวแล้วแบบห่วงหน้าพะวงหลังจะเอายังไงดี ต้องคอยอุ้มคนนั้นคนนี้บางทีลูกน้องคุณรวยกว่าคุณอีก อะไรอย่างเงี้ย คือกังวลตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่าเราอยู่ในบ้านใหญ่อยู่แล้วใช่ไหม เพราะนกอะอยู่ในต้นไม้ใหญ่ไง ก็คิดว่าตัวเองปลอดภัย มาวันหนึ่งน่ะเราเจอแบบสายฟ้าฟาด เราเจองูพันขึ้นมาอีก แบบจะบินขึ้นก็ฟ้าจะผ่าฉันไหม จะแบบบินลงก็งูก็อยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย ราหูก็มาอีกอม อมอีกความมืดมัว หรือคนที่แบบว่าคอยคิดจะจ้องทำร้ายเอาเปรียบ อาทิตย์กับอังคารหนึ่งกับสามเนี่ย อยู่ในวัดนะ แต่ก็มีเหมือนแบบเรื่องร้อนๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลยทำให้คุณแบบ เหมือนกังวลใช่ไหม กำลังกังวลอยู่นะ เรื่องงาน เรื่องบ้าน หรือเรื่องสามี หรือเรื่องพ่อ หรือแบบปัญหาสภาวะรอบด้านที่มันดูแบบขมุกขมัว คนตีกันดูไม่ปลอดภัยอ่ะ เนี่ย เราก็เลยรู้สึกเหมือนเราเป็นกวางเนี่ย ตัวน้อยๆเนี่ย bring a gentle touch แตะฉันเบาๆนะ ฉันแบบไม่ไหวแล้วเนี่ย ฉันแบบต้องช่วยคนอื่นเนี่ยเยอะแยะ แต่ฉันก็ไม่ไหวแล้วช่วยด้วย ลุกขึ้นมานะคะ เหมือนไพ่บอกเลยเนี่ย สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีกำลัง คุณจะมี power ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้มันก็จบ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ลุกขึ้นมานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่รอบตัวคุณ แล้วเขาสนับสนุนคุณแน่นอน จงไปทำตามฝัน จงลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหา จงเดินไปอยู่ในจุดที่เราต้องการ เราพอใจ แล้วอะไรมันจะพังนะคะ อะไรมันจะแบบไม่ถูกใจใครคนอื่นไม่เป็นไรนะคะ เอาที่เราคิดที่เราตัดสินใจอะแล้วทำเลย ก็ขอให้คนวันอังคารโชคดีนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายสัปดาห์สำหรับท่านที่สนใจดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ